หลังจากที่เราตรวจตัวเข้ามานะคะ อืม
โนโตะมาแตม
เออ ทุกคนคะ ตรงนู้นนะคะ เป็นบริเวณของเคาน์เตอร์เช็คอินค่ะ เคาน์เตอร์เช็คอินก็จะรวมๆกันอยู่ตรงตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์เรียงๆๆไปเลยค่ะ เราก็เราเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็เลยมาตรงนี้เพื่อที่จะขึ้นไปชั้นสองค่ะ เพราะว่าผู้โดยสารขาออกนะคะสำหรับ flight ของเราอยู่ชั้นสองนะคะทุกคน เราจะกลับกรุงเทพกันแล้วนะคะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ มาตรการก็จะเข้มงวดนิดนึง เราก็ต้องทำการ register ก่อนนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะ ก่อนที่จะขึ้นไป ให้ดูบรรยากาศสนามบินเชียงใหม่นะคะ ที่ชั้นหนึ่งนี่นะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์ซิม เคาน์เตอร์รถเช่านะคะ ต่างๆอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราบินมาจากต่างประเทศหรือว่าบินบินมาจากกรุงเทพหรือว่าจากที่ไหนก็ตามนะคะ ตรงนั้นนะคะ เห็นไหมคะ ตรงป้ายแดงๆอะค่ะ เป็นประตูที่เราจะเดินออกมานะคะ ออกมาเสร็จปุ๊บ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเราจะไปออกประตูหนึ่งเพื่อออกจากสนามบินนะคะ ก็จะเจอ เอ่อ เคาน์เตอร์รถเช่าต่างๆเรียงกันอยู่เห็นไหมคะ ตรงชิคเลนาคาค่ะ เหลืองๆอะค่ะทุกคน ตอนนี้ ตัดภาพมาที่ชั้นสองนะคะ เราขึ้นมาที่ผู้โดยสารขาออก ภายในประเทศแล้วนะคะ ก็จะมีเลาส์ต่างๆนะคะ แล้วก็ มี ของกินอยู่ที่ชั้นสองเยอะเหมือนกันนะคะทุกคน ไม่ได้อยู่แค่ชั้นหนึ่งนะคะ ชั้นสองก็มีของกินเยอะเหมือนกัน เผื่อใครที่จะขึ้นมาชั้นสองนะคะ นี่นะคะ พวกแมคโดนัลด์อะไรก็อยู่ชั้นสองนะ นี่นะคะ ก็จะมีของกินขายอยู่ แต่ว่าราคาก็จะถูกอัพขึ้นมาเป็นเรื่องปกติค่ะ ราคาทั่วๆไปเหมือนสนามบินอื่นๆเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะยังไม่เข้าไป เพราะว่าเราบินไฟล์สี่ทุ่ม แต่ว่าตอนนี้เพิ่งจะสามทุ่มครึ่งนะคะ อืม เข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะ ข้างบนก็ห้องน้ำก็โอเคค่ะ ก็สะอาดดี ก็จะมีร้านของฝากข้างบนนะคะ สำหรับใครที่ซื้อของฝากไม่ทันรีบอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ที่เราถ่ายคือมัน มันจะสี่ทุ่มแล้วแหละ อีกประมาณสามสิบนาทีก็สี่ทุ่มแล้ว ก็เลยเริ่มมีร้านทยอยปิดนะคะ เนี่ย จริงๆแล้วถ้าเกิดมาก่อนเวลาเนี้ยมันก็จะยังเปิดอยู่นะคะ นี่นะคะร้าน เดี๋ยวจะพาเดินไปฝั่งทางนู้น ซึ่งฝั่งทางนู้นนะคะของชั้นสอง จะเป็นฝั่งของผู้โดยสารขาออกนอกประเทศค่ะ แต่ตอนนี้โซนที่เราอยู่เป็นผู้โดยสารขาออกในประเทศค่ะ เพราะว่าเราจะกลับกรุงเทพ อ่ะมีร้านดอยตุงด้วยนะคะ ร้านวนัสนันค่ะ ก็จะขายของฝาก ราคาของฝากนะคะ ก็จะไม่ได้ต่างจากข้างนอกมากนะคะ แต่ก็จะ upper ราคาขึ้นมานิดนึงค่ะ เพราะว่าราคาในสนามบินนะเนาะ ส่วนราคาของกินอื่นๆนะคะ ก็จะแพงกว่าข้างนอกแน่นอนอยู่แล้วค่ะ พวกแบบกาแฟอะไรพวกนี้นะคะ พวกเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ย พวกอาหารที่เป็นร้านนั่งกินนะคะ ก็จะต้องแพงกว่าข้างนอกอยู่แล้ว เป็นปกติเลยค่ะ เหมือนสนามบินอื่นๆเลย นี่ก็จะมีร้านกาดหลวงเชียงใหม่ด้วยนะคะ ของฝากเยอะค่ะทุกคน นี่แคบหมูเลย signature น้ำพริกหนุ่ม อ่า ผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศนะคะ ใครที่จะขึ้นเครื่องไปต่างประเทศก็มาโซนนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนู้นก็จะมีร้านแมคโดนัลล์ด้วยนะคะ นี่อยู่ตรงชั้นสองค่ะทุกคน เผื่อใครจะขึ้นมานั่งรอชั้นสองนะคะ ที่นั่งก็เยอะอยู่ สนามบินเชียงใหม่ถือเป็นสนามบินที่ใหญ่นะ เพราะว่าเป็น international ด้วยนะคะ ก็จะมี flight บินขึ้นลงเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสนามบินเชียงใหม่จะบอกว่ามีที่จอดรถสิบชั้นด้วยนะ ถือว่าเป็นสนามบินที่ใหญ่เหมือนกัน เทียบกับสนามบินต่างตามแบบต่างจังหวัดนะคะ นี่ก็จะมีร้านต่างๆ Subway อะไรอย่างนี้นะคะ Wake Up นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ